อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาสวัสดีครับแฟนคลับเลขนำโชค12ราศีครับวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับมาดึกนะครับ พอดีช่วงนี้ไปทำบุญนะครับทำบุญกฐินนะ แล้วก็ไป เฝ้าคนไข้นะครับก็เลยทำให้ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ นอกจากนี้งานช่วงนี้ก็ยังยุ่งๆนะครับจัดรายการวิทยุด้วยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลทำบุญนะครับ ทอดกฐินกันก็ขอให้พวกเราตั้งใจนะครับสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ ทำบุญอย่ารู้ร้างสร้างกุศลอย่ารู้โรยนะครับไม่ว่าข่าว ที่ทำลายศาสนาทำลายศรัทธาของชาวพุทธนะครับจากพระ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ประพฤติ ผิดนะครับผิดศีลนะครับต้องถูกจับสึกเป็นจำนวนมากมายนะครับเป็นประวัติศาสตร์ ของชาติไทยเลยก็ว่าได้นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะบั่นทอนจิตใจของชาวพุทธนะครับ เท่าที่ไปดู กฐินนะครับคนทำบุญน้อยลงนะครับยอดบริจาคก็ลดลงนะครับแต่ละวัดเพราะว่าทุกวัดเป็นกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเรา ศาสนาจะอยู่ได้ก็ด้วย ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาแล้วก็พระภิกษุนะครับก็เรียกว่า คนสี่ จำพวกนี้นะครับจะช่วยบำรุงพระพุทธศาสนาให้เราอยู่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราชาวพุทธ ขอให้ยึดมั่นในศรัทธา แน่วแน่ต่อพระพุทธศาสนานะครับต่อคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ ทุกคนทุกสังคมมีทั้งคนดีและคนชั่วนะครับแม้แต่วงการพระสงฆ์ก็มีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดาเราต้องรู้จักแยกแยะนะครับ พระดีๆก็มีอยู่เยอะนะครับพระเร็วๆก็มีปะปนอยู่ทุกที่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกเคารพเลือกนับถือเฉพาะพระที่ดีพระที่ รักษาศีลนะครับที่น่าเคารพนับถือนะครับ โอเคนะครับ วันที่ผ่านมาผลงานนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ผลงานงวดวันที่1ตุลานะครับ1ตุลา ให้เด่นบน6กับ8เข้าเลข8นะครับออก978นะครับ ให้4 8 5 8 6 8นะครับขาด78พลาดไปนิดเดียวนะครับ น่าเสียดาย ส่วนข้างล่างให้เด่น2กับ7เข้าเลข7นะครับ อันนี้ก็มีให้7 9 9 7ไปนะครับให้7 2หลัก10เข้านะครับแต่หลักหน่วยผิดนะครับมันเลขเบิ้ลนะครับ ไปให้7 9 9 7 เลขเบิ้ลค่อนข้างจะถูกยากนะครับ ส่วนข้างบนให้หลักหน่วยถูกนะครับเลข8นะเน้นเลข8ให้ด้วยนะครับส่วนข้างล่างเน้นเลข7เป็นหลัก10ให้นะครับเท่าหลัก10ไปดู12ราศีนะครับโอ้โหเข้ากันเยอะนะครับ12ราศีเมษให้7887นะครับ078โอ้โห678นะครับถ้า978นี่3ตัวตรงเลยนะครับให้หลักร้อยผิดนะครับ ราศีมังกรให้78นะครับหลักร้อยผิดเหมือนกันนะครับแหมไม่งั้นได้3ตัวตรงเช่นเดียวกันนะครับ ราศีกุมก็เช่นเดียวกันนะครับนะ78ราศีมีนนะเข้ามาทั้งหมด4ราศีเข้าตรงๆนะครับ ไม่แน่งวดนี้อาจจะเข้า3ตัวตรงจะได้มีเงินทำบุญทำกุศลกันนะครับ อย่าลืมนะครับ การทำบุญทำกุศลเป็นสิ่งสำคัญนะครับคนที่ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ก็มีบุญนะครับเขามีบุญเดิมอยู่แล้วบางคนจับลอตเตอรี่ใบเดียวก็ถูกรางวัลที่1ไปเลยนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีบุญนี่ก็ต้องพยายามสร้างบุญสร้างกุศลนะครับการทำบุญทำทานเนี่ยเป็นการ สร้างสมบารมีนะครับผมก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็พยายามทำบุญ กฐิน9วัดทุกปีนะครับถ้าใคร สนใจร่วมทำบุญกับอาจารย์ถูกหวยนะครับก็เชิญร่วมบริจาคได้นะครับ บางที่ก็ไปทำโรงทานนะครับ <coughs> ดื่มเอารูปมาให้ดู แล้วก็ หรือทำบุญกับพ่อแม่นะครับเวลาถูกหวยก็เคยพูดนะครับช่วงแรกๆที่ มีครั้งหนึ่งที่ช่วงทอดกฐินเนี่ยนะครับเคยให้3ตัวตรงโอ้โหคนโทรมาสายแทบไหม้นะครับ ขณะที่กำลัง ทอดผ้ากฐินอยู่ในแทบจะไม่มีเวลา นะครับโทรศัพท์ลูกศิษย์เข้ามาหาเยอะนะครับทุกคนก็ โอนมาทำบุญเยอะมากนะครับในวันประมาณปี 2562 นะครับช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับ ช่วงปี 2562 นี่ให้3ตัวตรงถูกไปน่าจะประมาณ 4-5 งวดนะครับ ส่วน2ตัวตรงน่าจะประมาณ 7-8 งวดครับ ไปดูย้อนหลังดูก็ได้คลิปเก่าๆนะครับไม่ได้โม้นะครับ โอเคไปดู ปีนี้นะครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคมไปลุ้นกันต่อนะครับ นะก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาดวงแต่ละคนนะครับบางที ผมยังไม่ซื้อเลยนะครับให้ไปถูกแต่ผมไม่ซื้อก็มีเหมือนกันขึ้นอยู่กับดวงนะ บางทีเราไม่ชอบก็ไม่ได้ลงไม่ได้เล่น ขอให้อุดหนุนรัฐบาลนะครับรัฐบาลจะได้มีเงินไปพัฒนาประเทศนะครับ ชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับ ค่อนข้างที่จะให้ หลากหลายตัวหน่อยแต่บางทีให้ตัวเดียวก็ถูกนะครับเวลามันจะถูกขึ้นมาให้แค่ตัว2ตัวก็เข้าเหมือนกันนะ อย่างช่วงที่ผ่านมาก็แค่2ตัวนะอย่างมากก็แค่กลับตัว7887นะครับ นะอย่างเนี้ย34กับ78 52กับ78 7887นะครับ ให้แค่2ตัวจริงๆตัวเดียวกับตัวนะครับอย่างเมษเนี่ยนะครับ7887เท่ากับให้ตัวเดียวมีนก็เช่นเดียวกัน7887นะครับ โอเคไปดูงวดนี้ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ <laughs> เป็นสถิติ นะครับ โอกาสถูกค่อนข้างจะน้อยอยู่แล้วล่ะนะครับนะก็อย่าทุ่มเยอะนะครับเล่นพอประมาณนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับก่อนซื้อหวยทำจิตใจให้สบายสวดมนต์ไหว้พระด้วยยิ่งดีนะครับ ขอ บุญกุศลที่เราสร้างสมมาขอให้พวกเรามีโชคมีลาภนะครับ ตัวที่วงกลมคือตัวเด่นนะครับแต่จะมาหรือไม่มาไม่รู้บางทีก็ไปออกนอกตัววงกลมก็มีนะครับ ชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับ ให้ไปเลือกหลายตัวนะครับ ปีนี้ไม่แน่นะอาจจะมาเหมือน ปี 2562 ก็ได้นะครับช่วงเทศกาลทำบุญเนี่ยนะครับบางทีเทวดาฟ้าดินก็อาจจะอยากให้เรามีเงินทำบุญนะครับ ก็ให้มันเข้าวัด ทำบุญกันเยอะๆนะครับในช่วงถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของชาวพุทธนะครับมีโอกาสได้ทำบุญสร้างกุศล ในเทศกาล ทอดกฐินเนี่ยนะครับเป็นจังหวะที่ดี ในการสร้างสมบุญบารมีนะครับ ทำให้เรามีโชคมีลาภนะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสมหวังตลอดไปครับสวัสดีครับ